สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับวันนี้กับบ่าวต่ำเนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งท้ายมาหากู
สำหรับคลิปนี้ก็อยู่สุ่มไก่ครับพี่น้อง
เฮ้ยใส่หมวก
วันนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องคือมืดมือเลย
ได้ได้กูใส่หมวกกัน
ฮัลโหลว่า
บรรยากาศเห็นตึกใบยกครับพี่น้องอ่ะ
ว่าไหน
บรรยากาศคือมืดมือเลยวันนี้
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็
เอาแค่นี้กินข้าวกันเอาแก้มเผาปลาอยู่อยู่บ่อไก่
เดี๋ยวมีละ
อยู่บ่อไก่
เอียง
เผาปลาเผาปลา
เบิ่งเมนูเมนู นี่ครับไอ้ไล่บักแก้มบัก
นี่น้องบ้าง
ย่ำผากิริว
นุ่นแล้วไข่
โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องเอามันเสร็จกัน
เอาแค่นี้ละ
โอ้มีหนังจริงห้วยกินผมตัวนั้น แกเมื่อยครับพี่น้องแกเมื่อยวันอาทิตย์เนาะ
มึงทายรถบานนี่เมียกูรู้แล้วว่ากูอยู่ไสตายเลย
เพื่อนโดดมา
ยานเมียเนี่ย
เพื่อนโดดมาก็
บริยานเมียเราเกรงใจบ่ โอ้บรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
ดีแล้วแดดบ่มีซ้อนมื้อนี้
คือมัดมือ คือมัดมือพี่น้องมึง เห็นตึกใบยกกับพี่น้องไหมว่าก็เห็นตึกใบยกมึงเด้อ เดี๋ยวอยู่หลังใบยกชิงเฉียงนิดนึง อ๋อจิ้มปลาเบาพี่น้องดูหน่อยห่อห่อเมียงห่อเมียง โอ้ยปลาเผาตัวเอฟเลย หาหน้าหมดเลย
บัวครับกี่เราอยู่กว้างทางการซุ่มนี่แหละ
มาตัวกูเปิดกล้องเลยเห็นไปมาหาหน้าอยู่
เดี๋ยวไปซะละ
กล่องมุ้งจอนเลยหัน
แสดงว่าตาดีอยู่
บ่
มาเปิดน้ำกิน
แกขับปุ่นแกขับปุ่น
เดี๋ยวจิ้มก้างก่อน
โอ้น้ำ จิ้ม โอ้ยเหนียวตุยเลยพี่น้อง
สุดไม่ได้บ่นี่
โนกินสามรสแล้ว
สุดสารคามบ่นี่
สามรสบ่กินแล้วสามรส ขับปุ่นห่อ
อันตัวผู้สิกินฮอดปลาร้านซีฟู้ดเนาะปลาหน่อยไหม
โอ้
รู้ว่าเราย่ำแซ่บๆเลยย่ำไอ้ตัวผู้ใส่ไอ้กุ้งปลาหมึก
อืม บ่ใส่สูตรกับบ่ใส่คือเก่าหั่นล่ะ
คนใส่ซอสผมมีรถคนมาใส่
ยังยังขาดสุด
โอ้บ่ได้ย่างปลาขึ้นแน่นอนเลยวะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
อ้าโธ่
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ่ใส่ผงชูรส
อืม
งามเลยวะ
ได้เบิ่งใส่เทื่อละเทื่อละโล
ใส่ในหม้อหัวกิโลนึง
หาตัวเขาเด้ มันหวานหวานกระดูกหมูมันว่ะ กระดูกหมูสิหวานปานนั้น
กระสอบซ้ำมันซ้ำไอ้ข้าวสารข้าวเปียกที่ซื้อมาเข้าไปส่งอ่ะ จะบอกเลย
เอาห่อพี่น้องด้วย
ใบตองหัวใบตองหกยังมือตัว
เว้ย อยู่ห่อไม่ตองหมดเลยเนี่ย
ยังบรรยากาศ
ผักสลัดก็มีอยู่ไปห่อยังไม่ตอง จะไปตองกล้วยมาห่อเพิ่นบ่
เออเดี๋ยวปล่อยได้แซ่บมันหั่น ผมเสือลงเครื่องหัวแล้วมันก็เลย
ใส่หลายรถ
อันเรื่องนี้ที่นำไปได้
ใส่ไปรถ
แหลกได้ก็แหลก
ใส่ไปหลายหรอกมันบ่เป็นหยังดอกตอนนี้มันสิเป็นตอนเฒ่าพุ่นล่ะ
แหลกได้ก็แหลกแหลกแหลกได้ก็แหลก
กินเข้มๆมากินไปโลดตอนนี้ต้นเป็นหยังดอกพุ่นแหละเฒ่ามาแล้วก็หู
ชั่วโมงนี้ซิมก็กินจางก็กิน
นอนอยู่นอนกินว่าต่อมา ไปมนุษย์มาไหม
มานนมามา
เขามาก็ได้ใส่สารน้ำเกลือเลยกินทั้งข้อบ่น่ะบัดนี้บ่ได้กินทั้งปาก
พอดีป่ะปลาพอดีป่ะ ควบคุมการผลิตเองได้ไหม
พี่เอาอยู่ใส่วะดิ
เอ้
เห็นว่าเดี๋ยว
ย
จากกูเลย
เดี๋ยวพันล่ำจากบาทกัน
ถ้าพี่อยู่หน้าเขียงมึงบ่เห็นโอ้ยเสียบแซมเอ้ย
ได้ยัดใส่ไปเย็นพันล่ำห่อได้ยัดใส่ไปเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวสิพันเดี๋ยวสิยัดใส่พี่น้องพันลำให้
ไม่ไปไหนอ่ะ
โอ้ซิมใส่ครบเลยโอเคโลด อืมของแท้
ฮะ
ไปนะ
ได้เอาไง
ตัด
ข้ามตาตีเด่น
อ๋อ
เอาไปยังไงบ่
ตัดไปกล้วยมาใส่หรือยัง
บ่
อืม
หางกล้วยอยู่ไสวะ
บ่ไอ้ไหน
แต่ว่า
อืมอืม
ได้ไปยังไงบ่
อืมเต็มปากเลยบอกแห้งแล้วมันจะพุ่งมา
อู้
โอ้โห พุ่ง
แก้วของเราแก้ว
เอาเขียงออกเลยนะ
อืมยกเขียงออกตั้งมันแหละ
เดี๋ยวไปตามน้ำจิ้มมามือนี่แม่ฝีมือวะ
เอ้ย
แน่นอน ราคาเป็นไง
เบาไล่สารคามเนี่ยอย่ามันไม่ธรรมดาเด้
ว่าน้ำจิ้มมันรสชาติแปลกๆโลกเสีย
สุดเทียบ
เห็นบ่เห็นบ่
ใส่จานวะ
ฉันบอกว่า ฉันบอก
เอาเอาใส่จานแทนถ้วย
ฉันบอกว่าบ่าวตั้มนี่มีแต่เผ็ดเปรี้ยวหวานหรอเนี่ยสามรสเลย
เอาอีกจานเนาะ
อันนี้
แก้วบ่ได้เลย
ไปไหน เขามีผู้ใดเอายกรถ
งอมเข้มไปมึง
อันนึงใส่น้ำอันนึงบ่ใส่น้ำเด้
แก้วอยู่ในถุงไงนุ่น
ใส่ใส่เลย
ล้างเอา
มีอาจารย์เป็นไดเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยว
เอาอีกจาน
นุ่นมาสู่เลยมาเอ้ยเกมแม่โอ้ย
เป็นไดเขาวิจารณ์ เวลามาเฮาบ่เอาเอาหนีไปตวงนี่คือจุป้าเนี่ย
อยู่ป่าอยู่ดง
นี่ก็อยู่ป่า
บ่แม่นเอามาไว้อย่างเดียวมาไว้จะใส่กลาง
ว่าแล้วก็จะพ่อกินนี่
ว่าโอ้ยจะไปใส่ก็นึกว่าไม่ใส่กลางไหมโอ้ยตาย
เอาสอนสอนบ่ต้องเอามาเด้อ สุดสอนกับสอน
โอ้ยนี่มัน
มากกว่า
ทางยัง ใส่รถรถนั่นแหละกินนั่นแหละกัดกินเอากลับเอา
หลามาเฮา
ตายหวานดีวะ
ใช่ไหมเลยมันเฮ้ยคือของแท้วะมัน
ไม่ร้อย
ใส่ไมโครโฟน
โอ้ยไหม ใช่แบบของไอ้ไหมไหม
จับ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 กินจับกิน
นอนนั่งไหม
ยำผักขี้ริ้วโอ้สามสิบกีบพี่น้อง ไอ้ซิมีเบิ้ง คิดอยากอยู่คิดอยาก
เนี่ยลูกสาวมันยังกินเลยเห็นไหมเห็นบ้าง
ท่านเดียวอยู่เด้อมาท่านเดียวอยู่เด้อ
โต๊ะต่ำหมดวะ
ตั้งเกียบแล้วอยู่
อืม มีเมนูอย่างอีกเนาะบ้าง
สวัสดีพี่น้องมึงกัน
อืม
จะค่ำ
ปูนรถตายมันรถ
เอาเขาเหี่ยวที่นั่นนนนะ
ไปยัง
ตาที่กูเจ๋มึงไทยลงอะไรเนี่ย
คนละ กระทายอยู่นี่เด้มึงเห็นกูนะ
บ่เป็นไทยไทยหน้าปก
โอ้ยเฮ็ดนะ
เอาเฮ็ดงามๆกันหน้าปกเขา
นี่เฮ็ดหน้าปกคนว่ะเฮ็ดปกคลิป เอาจัดให้เทียบที่ทำจัดให้เอาซิมพี่น้องมึงก่อนจานนี่ ครับยังไงอีกบาทกันด้วย
จับหนึ่งเด้อ
อืม
อ
อืมื
ม
ยั่วยั่ว
โอ้เดี๋ยวดู
อืม รายการพี่น้อง เจ็บจ้ำกาฬสินธุ์
ปลาเขาได้ใจเรือสดขนาดเล็กเนื้อหวานจ่วยเลย
อืม
ทำกินกล้วยน้ำว้าได้ละบัด
รายการพี่น้องรายการ
อืม
อืมเผ็ดสะใจแห้งว่ะ ขนาดไม่ได้ตำเนี่ยพริกนี่ เอาที่พี่น้องดูหน่อย
อืม มีรสชาติด้วย
เดี๋ยวเอาไหมเขาคำ
ปลุกย่ำเอา
ผมโปงให้บาทดู
ใส่เกี่ยวครบครบครบเลยปะ
เอาทำยังไงอ่ะ
อืม
ไอ้กินป่ะ
อืม
ไม่กินมันทำยังไง
ห่อห่อลงกันเลยตอน เผ็ดจัดจานดีครับ
ไอ้เราพริกงวยนี่บอกพริกงวย
อืมจัดเข้าไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะว่าว่าเป็นของแท้ป่ะ จัดให้เด้อนี่จัดให้
เอามา
โอ้ใส่
เสียทองลุ่มน้องเสียวจัดแล้วอือ
อืม
แน่นอนแน่นอน ไม่ใช่มันกินไปดิ
ก็เพชรไปหาหมอแล้วกัน
นั่นนะใช่
เอากินลูกไปไป
เจ้ายืมเงินตะเอื้อย ยืมแล้วให้พ่อจ่ายหนี้ให้ตลอด
เออตัวยังดี ยืมเงินแพ้ไปยืมเงินอื่นตัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่ายืมเงินครูโรงเรียนที่บอกให้ลูกชาย
มีคนใจอยู่เลย
เออ
เฮาน่ะ
ไหลผาย
เจ้านายบอกพอโอนให้พอส่งสลิปให้ผมด้วยนะ
โอ้ยเพราะว่าได้อยู่ฟังนี่เราให้ไอ้ไรเนี่ย
ไม่ค่าก๋วยเตี๋ยว ยังเอิ้นลูกๆแล้ว อ้วนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินฟรีให้เป็นนวดเปิดพัดลมอยู่ในบ้านเฉย
มาพี่น้องบัดนี้ห่อห่อ
เป็นลมพัดลมมาแล้วตลอด
เดี๋ยวห่อให้เบิ่ง
เอาดีใส่
เดี๋ยวห่อให้เบิ่งจะค่ำพี่น้อง วันนี้ใส่ ยำผักคิวไปแล้ว ห่อห่อบัดนี้
ไปใช้เพิ่นบ่
หัวหมูหัวหมู
นี่ย้ำแบบอีสานอีสานไปชีวิตหู
ไอ้เสือเด้อหนึ่งแข็งนี่ข่อยเพื่อนทั้งสองขางรถ
อืม
เอานอนผมยังนั่งนั่งนี่
แซ่บพี่น้องมามามา
กูนั่งนี่
อยากกินแล้วฝีมือตาท่องตาท่องต้องเห็นให้กินไปเสียอยู่นะแท้
อืม
ได้ไปไหลมาก่อนถ้าจะต้มเปลี่ยนอีกกิน
เสียเสียบริสุทธิ์เออ นี่เติมตาลนิดหน่อย มันมีน้ำตาล
อันนี้ทำให้กางเกงกับเขาลงฟอกพี่น้อง ขาวจั๊วะ อืม
รถใช้จะแก้วไปเนี่ย
เดี๋ยวนี้จะเกี่ยวแล้วแต่ว่า
ตัดแน่ ก็เป็นยาเพราะเป็นยา
เราบอก ยานไหลวะ ล้วนมายานไหล
ไอเป็นเรื่องยาก
ยานเลย
ไหลไปไหน แสบอยู่แสบอยู่สมอยากอยู่ เดี๋ยวจะซื้อตีนเห็นเรือประมาณโลเลยเอายางไปใส่ไปกิโล
กินกินไก่
เอาตีนมาต้ม
กินไก่
ต้มตำใส่ขับปุ่นสั่วไอ้บาทเนี่ย
เติมแข็งไหมเนี่ยครับ แข็งไหมติ๊กเติมแข็งไหม
อืม มือมากินเนาะตีนเนาะ
อะไรมันก็คือตีนเนี่ยเนาะกินไก่มันไก่อย่างเดียว
เกี่ยวใครจะไปอยู่ไกลเลยวะ
เดี๋ยว
กินน้ำตาเนี่ย
กินนี่พี่น้องมันก่อน
น้ำลำไยน้ำลำไย
แซ่บพี่น้องแซ่บผมจะอยาก มันเริ่มเริ่มสุ่มไก่มันเลย พญาไทยพี่น้องไปว่างไปอามาเดี๋ยวจะเช็ดให้กิน
บ่เลยคือแบบไฟสองโลโลละร้อย
นี่สองตัวบักกะสองตัวโลกันในร้อยยังอยู่นี่
เจ้าเสียมาเจ้ามา
เอา
เราเนี่ย
แหวนประดับสุ่มซะ
เอาครับ
สามสี่โล
โอ้ยไอ้เอา
เอามันอยู่ทางโจจะไม่
ครับผมครับนั่งพิท่าอยู่ดีวะ
แจม
ขาดตัวดากับน้ำด้วย
แจมเมื่อยนะพี่น้องวันหยุดพี่น้อง ก็ว่ากันเนาะ
เมื่อ เวลากับบางเนื้อเปียวน้ำมูปากคอหลาย
แต่ว่าที่ตัวดา
เปียวน้ำมูมา
แจมเมื่อยแจมเมื่อยวันหยุดพี่น้องไผว่างหยุดวันเนี่ยอาทิตย์กับแวะมาได้
มึงมึงเบาอีกดิ
บ่ทันมีไก่ต้มให้กินตอนนี้กำลังเพาะ
เดี๋ยว กินเลยกิน
มีแตลูกเกียบอยู่
ไม่รู้เกียบพี่น้อง
ปลาคอเผาเกลือเนาะแซ่บเลย
อืม
ผมก็แค่เลยกำลังพอดี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโทษถามมูแล้วขอไปน้ำมูมาให้
อืม
เอาพอตัวทำแขนบ่
แต่แม่ไอ้เห็นเขาแซ่บ
รู้ว่าเห็นหยังแซ่บปน
ถ้าผู้หญิง
ต้มป่นเด้อ แม่ต้มป่น
เฮ็ดเปิดผมเลยว่าปลาคอตัวงานครับคนเรียนอยู่นะมันมันนั่น เอ๊ะเปิดความเลยเหรอ
พอบอกไงเป็นหยังกินหรือว่าไงดิ
ปนเดียว
ว่าเสียกับป่นแล้วดิ
แซ่บด้วยมันปน
นี่มันข่อยค่าตามข่อยค่าคุยโทรศัพท์ ไปบ้านแล้วเอากินไปกันนะ ไปสดๆเลยอยู่
เอากินพี่น้องมึงอีกปูละคำด้วย
ปาก
แซ่บบ่นนแซ่บบ่
จากอยู่เป็นน้ำปลาอยู่
เฮ
เกือบอ้ยู่
ย ถักถักถักแซ่บกินพี่น้องมึงด้วยแซ่บ
คนใจฮ้อน
ไอ้พิษกล้องแล้วกินเดียว
จ้าจัดการหัวลาน
โอ้ยมีหยังหัวล้านเลย
เรื่องหัวกินอ่ะ
เออ คนหัวโบราณเนี่ย
ยายยังหัวล้านแต่ฝรั่งมันบ่มีผมมันยังบ่อายอยู่
อืม
พอแล้วครับพี่น้อง
เออ จับบ่เอ้ย จับแล้วกินจนจะยิ้มเหรอ
ครับ
เมนูสันยอด มามาพี่น้องมามา พวนเทียบเทียบเทศมาแล้วนะ
อืม
ไปวะ
อารมณ์ดีมาเลยวะ
ป้าทน
เบียร์มันสองขวดแล้วเหรอ
มามามา
เทียบเทียนก็มาพอดีเลยว่ามานี่
เขาออกคุยน้ำเขาอ่ะเขาออกคุยน้ำเขาอ่ะ
เฮ้ย
มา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 เนี่ย
กินบ่ได้เหล่ามันยึงเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ได้สร้างซี่โตได้บาท
กินเหล้ากินเหล้ามันยังบ่
เหล่ามันยึง
เอา
ตัวใหม่
แซ่บเลยวะ
ตัวใหม่เลยครับ
ไปสร้างซี่โตเลย
นะอันนั้นอันนั้น
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
พี่เซนเตอร์สั่งว่าพี่เซนเตอร์สิงเลยก็อย่าลืม
โอ้ย สั่นเสือ
แซ่บแซ่บแซ่บผมเดี๋ยวจะเพิ่น
เสือน้ำ
มึงแด้มึงแด้มึงแด้
กิน เดี๋ยวเพิ่นกินเดี๋ยวเพิ่นกินแล้วปาร์ตี้กันก่อนพี่น้อง
ไม่ใช่ เกียร์ยังยิ้มไม่หล่อเกียร์นี่ อะไรเกียร์เบิ้ลเหรอ ใช่เกียร์แล้วพ่อ
พอแล้ว สายดีดเลย
กินโลดกินโลดครับเกียร์มันจนไอ้
มันใหญ่
ไงเป็นเพื่อ
ทำไง ทำไงพลาดนี่ขึ้นหนีเลยมันกิน
ของแท้เลย
ป้วนน่ะที่เด็ดเขา
ไม่ได้เขาไม่กับใครไม่ได้เขาไม่กับใครไม่ได้
สายกัดสาย
สายกัดสายมาแข้งหนามีเบิดพี่น้อง บรรยากาศยังไม่แรง
เบิ่งนี่เหรอ
ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องซุ่มไก่พี่น้อง
แยกแมวทุกเดียวซึ่งขึ้นซึ่งขึ้นมาข้านี่มึนครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวลำล่าสำเนียงพี่น้องผู้ใดเข้ามาชมก็ฝาก subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ ผมพอคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สายเชื่อมนี่